สำหรับใครนะคะที่จะต้องนั่งทำงานนานๆนะคะ วันนี้ EXERLAB มีท่ายืดก้นและขาหนีบมาฝากกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ ท่านี้นะอาจจะต้องแบบกลับมาทำที่บ้านนิดนึงเนาะเป็นท่านอนค่ะไขว่ห้างขึ้นแบบนี้เลยแล้วดึงขานะคะเข้าหาลำตัวแบบนี้ค่ะ ท่านี้นะคะสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังก็สามารถทำได้ด้วยนะคะ หายใจเข้าออกช้าๆนะคะ ยืดค้างไว้นิดนึง หลังจากนั้นเริ่มรู้สึกหย่อนแล้วนะคะ ให้ค่อยๆเหยียดขาขึ้น ถ้าใครไม่สามารถเหยียดขาตรงได้ขนาดนี้ไม่เป็นไรนะคะ ให้เหยียดได้เนาะเท่าที่เราสามารถทำได้หย่อนขาลงและเหยียดขึ้นนิดนึง ให้เกิดการหดคลายของกล้ามเนื้อนะคะ ตามแนวนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะสลับทำทั้งสองข้างได้เลยค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เหยียดขาขึ้นนะคะและลงท่านี้นะคะถ้าใครมีอาการตึงขาหนีบหรือตึงหลังขาตึงก้นนะคะ สามารถทำได้เลยนะ จะช่วยคลายได้ดีมากเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะฝึกแกนกลางชั้นลึกนิดนึงเนาะโดยการ จับข้อเท้านะคะ แล้วปล่อย ตัวลงไปเลย ศอกเหยียดตรงนะคะ ไม่ต้องเกร็งไหล่นะ อาจจะตึงๆขาหนีบนิดนึงแล้วหายใจเข้าแบะเข่าออกหายใจออกปล่อยตามสบายค่ะ หายใจเข้าลงไปลึกๆ แบะเข่าออกหายใจออกปล่อย ถ้าคนที่ตึงขาหนีบได้ไม่เท่านี้ไม่เป็นไรนะคะ เบาๆแบบนี้เลยค่ะ และออก เรียบร้อยค่ะ ลองทำดูแล้วได้ผลเป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังใต้คลิปด้วยนะคะ